The Last Order Starfest
Mercedes-AMG GLA 35 รับส่วนลดสูงสุด 700,000 บาท จากราคา 3,380,000 บาท เหลือเพียง 2,680,000 บาท หรือเลือกรับส่วนลด 650,000 บาท พร้อมประกันภัยชั้น 1 จำนวน 1 ปี หรือเลือกรับส่วนลด 560,000 บาท พร้อม Easy Care จำนวน 3 ปี และประกันภัยชั้น 1 จำนวน 1 ปี
Mercedes-AMG GLC 43 4MATIC Coupe ราคาแนะนำ 5,108,000 รับส่วนลด 780,000 บาทค่ะ หรือเลือกรับส่วนลด 720,000 และประกันภัยชั้น 1 ฟรี 1 ปีค่ะ หรือเลือกรับส่วนลด 630,000 Easy Care 3 ปี ประกันภัย 1 ปีค่ะ C200 Coupe AMG Dynamic ราคาแนะนำ 3,506,000 รับส่วนลด 610,000 บาทค่ะ หรือเลือกรับส่วนลด 540,000 และประกันภัยชั้น 1 ฟรี 1 ปีค่ะ หรือเลือกรับส่วนลด 470,000 Easy Care 3 ปี ประกันภัย 1 ปีค่ะ
E200 Coupe AMG Dynamic ราคาแนะนำ 4,850,000 บาท ทางเลือกที่ 1 รับส่วนลดเงินสด 900,000 บาท ทางเลือกที่ 2 รับส่วนลดเงินสด 830,000 บาท พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปี ทางเลือกที่ 3 รับส่วนลดเงินสด 740,000 บาท พร้อม Easy Care 3 ปี และประกันภัยชั้น 1 1 ปี
GLC 220D 4MATIC Coupe AMG Dynamic คันนี้ราคา 4,108,000 รับส่วนลด 580,000 บาท เหลือ 3,600,000 เท่านั้นนะครับ หรือเลือกรับส่วนลด 510,000 บาท พร้อมประกันภัยชั้น 1 1 ปี อีกหนึ่งทางเลือกส่วนลด 430,000 Easy Care 3 ปี ประกันภัยชั้น 1 1 ปี
GLC 300e 4MATIC Coupe AMG Dynamic ราคาแนะนำ 4,200,000 บาท รับส่วนลดไปเลย 700,000 บาท หรือส่วนลด 640,000 บาท ฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปี หรือส่วนลด 550,000 บาท Easy Care 3 ปี ฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปีค่ะ
TTC Motor